สวัสดีครับผม ก็ เดี๋ยวครับ สองพี่น้อง พี่จะนอน น้องไม่ให้นอนครับ แก้วตาทำร้ายพี่อีกแล้ว <laughs> แก้วตาใส่เชือกคอนี่ใส่ให้ชินนะครับ ใส่ให้เขาชินเฉยๆครับ แต่ไม่ได้ผูกไว้ ก็ใส่ให้เขาเดินเล่นให้มันชินครับ ไม่พันแข้งพันขาครับ อันนี้คือว่าจะสร้างความเคยชินให้เขาก่อนครับ โดยการผูกให้เขาเดินเล่นเดินไม่ให้เขาหงุดหงิด ก็เหมือนกับใส่ปลอกคอครับ ใส่ไว้ แต่กี้พี่ชายจะนอนก็ไม่ให้นอนครับ ไปขี่คอพี่ไว้ นี่ครับ คุณแม่สองคุณแม่ครับ ไปพร้อมเพรียงกันมากครับ โยกไปโยกมาพร้อมกัน อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กจนโตครับ ทำอะไรก็ทำคล้ายๆกัน เดินยืนโยกเหมือนกันด้วย นี่ครับ ก็จะไปพร้อมๆกันเลยครับ คุณแม่เขาสองคุณแม่ ดูท่ากันโยกหัว พี่นพ ถอยถอยถอย วันนี้ก็ไม่ได้ไปป่าเลยครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปป่าอีกวัน เพราะว่าเขาก็ไถนาหมดแล้วครับ อยู่บ้านหาเส้นทางเดิน ถ้าเดินก็คงต้องเดินลัดนาเขาไปครับ หรือไม่ก็ถนนใหญ่ <laughs> มือพี่นพมาตีเอากล้องครับ นี่ก็รอดูสถานการณ์ครับว่าจะได้กลับหมู่บ้านช้างวันไหน รอดูว่าเขาจะไถนาหมดหรือเปล่าว่าเขาหว่านข้าว แต่เขาหว่านข้าวก็ต้องกลับบ้านครับ กลับไปอยู่บ้านที่ตากลางก็เพิ่มหลักครับ เพิ่มหลักผูกช้าง เพิ่มหลักผูกให้แม่น้ำเพชร พี่ชายจะนอนแล้วครับ น้องสาวไม่ให้นอน น้องสาวจะมาแกล้ง พี่ชายนี่เขาง่วงง่วงแล้วนะครับ เขาอยากนอน แต่ว่าน้องสาวก็มากวนครับ แล้วก็ แต่เวลาน้องสาวนอนนี่พี่ชายก็ไม่ไปยุ่งเลยนะครับ ให้น้องนอน กอดพี่ด้วย จุ๊บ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 พี่เร็ว <laughs> แก้วตาก็ดูจากหน้าตาก็ใกล้จะนอนแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ไปนอนสักที พี่ชายเขาง่วงมากแล้วดูแก้วตาตาก็เริ่มกระพริบกระพริบ น้องก็ไปกวนพี่ คุณแม่เขาก็เป็นห่วงครับ ขนาดลูกชายนอนหลับแม่เขายังต้องดมกลิ่นต้องหอมแก้มครับ เป็นห่วงมาก ลูกชายสุดที่รักของแม่น้ำเพชร น้องแก้วตา พี่นบหลับแล้วครับ เหลือแต่แก้วตา ยังอยากเล่นกับพี่อยู่ พี่นบแล้วเขาหลับตาจะหลับแล้ว แต่ถ้าเวลาเขาได้นอนด้วยกันนี่ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยครับ เวลาเขานอนเอาหลังชนกัน เขาจะไปดันให้พี่ลุกขึ้น <laughs> <laughs> พี่จะหลับน้องกวน สงสารพี่เขาครับ น้องสาวก็ตัวแสบ แต่พี่ชายเขาก็ใจดีใจดีมากนะครับ ไม่โกรธน้องไม่เคยทำลายน้อง ถ้าทำก็มีแต่ชนน้องนิดหน่อย เวลาเขาหมั่นไส้ เวลาน้องขี่หลังขี่คอเหยียบหัวเหยียบหน้าเขาก็ไม่โกรธไม่เคยว่าอะไร ไม่เคยแสดงอาการว่าเขาจะทำน้องจะดุเลยครับ ใจดีครับ น้องแก้วตาก็ดูหมดพลังเหมือนกันนะครับวันนี้ รอแค่เวลาเขานอน เป็นช่วงบ่ายแล้วใกล้เวลาเขานอนแล้วครับสองพี่น้อง <laughs> โดนน้องโดนน้อง <laughs> แก้วมาทำพี่ <laughs> ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ เดี๋ยวจะลองปล่อยให้เขาอยู่เงียบๆกันครับเผื่อเขาได้หลับได้นอน ให้เขาได้พักผ่อนกันครับสองพี่น้อง